เสาเนี่ยเจ้าเรือนอลิครับ มาอยู่ในภพปัตตานีเนี่ยอลิแปลว่า ปัญหาอุปสรรคอลิยังหมายถึงภาระหนี้สินด้วยสินะฮะ หนึ่ง จะต้องระวังอะไรครับ ระวัง คู่ครองนำปัญหาเรื่องภาระหนี้สินมาให้ ระวังมีปัญหากับคู่ครองเรื่องภาระหนี้สินหรือมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเรื่องภาระหนี้สินระวังภาระหนี้สินจะรุมเร้าทำให้ปวดหัวเอาได้ นะครับถ้าพูดถึงความรักไม่เอาผลประโยชน์มาครอบมามามาคุยกันเนี่ยกรณีเสาเป็นกาลีหรือราหูกาลีระวังผิดใจกับคนรักระวังให้ดีครับนะหนักนิดทางแก้นี่หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องยอมครับเช่นทำตัวเป็นฟองน้ำอย่าทำตัวเป็นกำแพง กำแพงคืออะไรเฟี้ยงลูกบอลใส่กำแพงเป็นไงเฟี้ยงแรงเท่าไหร่มันก็เด้งกลับมาแรงเท่านั้นอ่ะเลาะเบาแวงอ่ะคำพูดแย่ๆอย่างเงี้ยเฟี้ยงไป เอาพัดด่ากลับเขานี่ มีเรื่องไหมมีเรื่องครับ มีเรื่องเลยแหละมีเรื่องเลยแหละ นะฮะ ทำตัวเป็นฟองน้ำเฟี้ยงมาแรงเท่าไหร่แหมะอยู่ตรงนั้นอ่ะนะสาดคำพูดแย่ๆมาฉันรับเอาไว้ฉันเก็บจะคือฉันเก็บเอาไว้อะ ฉันจะไม่ตอบโต้หรอกเพราะอะไรฮะเพราะฉันหวังว่า อะไรอะไรจะดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นเหรอดีสิเพราะอะไรฮะ เพราะ
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนธันวาคมครับนะฮะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวท่านคือพระอาทิตย์นี่ครับเลขหนึ่งไทยนี่ครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนพระอาทิตย์พระอาทิตย์สถิตในราศีพิจิกภพพันธุ นะฮะ พันธุคือ คนในครอบครัว ถ้าเป็นหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์อันนี้หมายถึงพันธุนะฮะ ตัวคุณไปอยู่พันธุก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย นะครับร่วมกับพระศุกร์และพระพุธนะฮะ พระศุกร์เป็นใครก่อนนะครับต้องรู้จักทีละองค์ก่อนนะฮะอาทิตย์นี่ตัวคุณพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะมาจากราศีตุลครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร พระศุกร์ยังมาจากพฤษภภพกรรมะ กรรมคือการกระทำสิ่งที่ฉันต้องทำหรือเจ้าเรือนภพการงานก็ได้ นะครับ พระพุธล่ะพระพุธคือมาจากที่มิถุนภพลาภะครับลาภะผลประโยชน์ความเจริญรุ่งเรืองดีงาม นะครับ พระพุธยังมาจากราศีกันอันนี้เจ๋งสุดเลยพบการเงินครับนะเท่ากับว่าเฮ้ย ในเดือนตุในเดือนธันวาคมเนี่ยสิงห์นะ คุณอยู่ในภพพันธุร่วมเงินเงินทองทองผลประโยชน์ความรุ่งเรืองและมีเจ้าเรือนติดต่อสื่อสารและเจ้าเรือนการกระทำอยู่นะฮะเท่ากับว่าในเดือนธันวาเนี่ย อันนี้จะบอกว่าสำคัญไหมอืม ดาวใหญ่ๆไม่ใช่ดาวดาวใหญ่ๆในที่นี้บางคนพระเสาร์ราหูคือดาวแต่ละองค์เนี่ยใหญ่เท่ากันแต่เรื่องราวของดวงดาวอ่ะไม่เหมือนกันทีนี้สิงห์เนี่ย ถึงจะเป็นดาวเดือนแต่อะไรฮะแต่ความหมายเขาเนี่ยเอาเรื่องอยู่เพราะอะไรฮะเงินเงินทองทองความเจริญรุ่งเรืองงานการการติดต่อนี่ตัวคุณพันธุถิ่นอยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ครอบครัวเป็นไงใหญ่ไหมใหญ่สิในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ แล้วมันทายดีทายร้ายล่ะนะอ้าวเอ้ยทำไมพูดว่าทายดีทายร้าย ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันตกภพภูมิเดียวกันอ้าวทายเหมือนกันสิไม่ได้ครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรฮะ เพราะบริบทแห่งดวงดาวก็คือที่มาอยู่กันเนี่ย มาดีหรือมาร้ายกันนะนั่นนะสินะมาดีหรือมาร้ายกันนะและ อะไรล่ะบ่งบอกว่ามาดีหรือมาร้าย เราใช้วิชาทักษะช่วย ประกอบการตัดสินใจได้ครับทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรี เจ็ดในแปดส่วนเป็นทักษะที่ดีครับเท่ากับว่าอะไรฮะเท่ากับดาวมาดีถ้าเป็นเจ็ดในแปดส่วนนี้ ยกเว้นหนึ่งเดียวครับกาลกินีกาลกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงเรื่องแย่ๆ อันนี้แหละครับอยู่ที่ว่า ตอนนี้ คุณที่เป็นสิงห์อ่ะคุณคนนั้นน่ะ ดาวดวงไหนนะให้คุณดาวดวงไหนนะให้โทษเออแล้วฉันจะรู้ใช่ไหมเออใช่เขาจะรู้ได้ไง ท้ายคลิปก็มีวิธีการหาทักษะให้อยากทราบก็ไปเรียนรู้เอาไม่เกินสามชั่วโมงนะครับการคำนวณเนี่ยนะฮะคำนวณโดยการใช้เลขนี่แหละนะฮะบวกลบบวกลบนี่แหละ หลักสิบแค่นั้นเองโอ้โหใช้นิ้วลบลบยังได้เลยใช่ใช้นิ้วลบยังได้เลยเรียกว่าไม่ต้องใช้เครื่องเลขไม่ต้องปวดหัวเปล่าฮะนับนิ้วเอาสบายสบายอ่านะฮะ เมื่อรู้ทักษะแล้วคุณก็มาดูสิว่าเออ ในช่วงเนี้ยพระอาทิตย์พระศุกร์พระพุธคุณเนี่ย เป็นกาลกินีไหมเสียไหมเสียไหมใช่ไหมอ่ะไม่เสียก็ถ้าไม่เสียก็ทายดีก็ฟังเรื่องดีๆที่จะทำนายให้ เฮ้ยตกกาลีกาลีคือไม่ดีไม่งามเอาไม่ดีเว้ยไม่ดีอย่างไรอ่ะเดี๋ยวทายให้เห็นไหม คุณจะให้สิงห์มาเข้าแถวดีเหมือนกันไม่ได้ครับคุณจะให้สิงห์มาเข้าแถวร้ายเหมือนกัน ก็ไม่ได้ครับดวงใครก็ดวงมันจริงนะดวงใครก็ดวงมันทีนี้อ่ะเราเริ่มกัน หากวันนี้เดี๋ยวนี้พระอาทิตย์พระศุกร์พระพุธไม่เป็นกาลกินีไม่เสียอะไรเอาละเกิดอะไรขึ้น ทายว่าอย่างไรครับ ทายว่าดีสิดีเรื่องอะไรฮะตัวคุณในภพพันธุ นะฮะโดยมีการกระทำร่วมการติดต่อหรือเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองถือว่าดีใช่ไหมถือว่าดีครับดีอย่างไรอ่ะฟังกันอันดับแรกก่อนนะตัวคุณตกพันธุ คุณอาจจะมีเหตุกระทำการอะไรร่วมกับคนในครอบครัว เป็นเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ อาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ของอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ก็ได้ แต่เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละเออนะฮะมีเหตุให้คุณจะต้องวิ่งเต้น สิงห์ในเดือนธันวาคมคุณจะต้องมีเหตุวิ่งเต้นแล้วล่ะ นะฮะมีเหตุติดต่อประชาสัมพันธ์แล้วล่ะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เป็นที่ตั้งหรือร่วมกับคนในครอบครัว ติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่าง มีผลประโยชน์เป็นสิ่งเดิมพันเลย แต่ดาวมาดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับติดต่อไปเถอะดีทั้งนั้นแหละครับนะเอายกตัวอย่างหน่อยสิเอาได้ยกตัวอย่างเช่น คุณกับครอบครัวอาจจะมีเหตุติดต่อเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้ครับคุณและครอบครัวมีเหตุติดต่อเกี่ยวกับยานพาหนะก็ได้ครับ อย่างนี้เป็นต้นครับนะหรือไม่ไม่ใช่ครอบครัวก็ได้เพราะว่าพันธุแปลว่าครอบครัวหรืออสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ นะเขาบอกว่าหรือหรือคือว่าอะไรก็ได้ อาจอาจจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือสองอย่างรวมกันได้ไหมได้ อย่างที่บอกอะคุณและครอบครัวอาจจะติดต่อเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องที่ดินเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์หรือไม่ร่วมกับครอบครัวหรอกเป็นไงฮะฉันทำคนเดียวเลยฮะนี่เจ้าเรือนการงานการกระทำเจ้าเรือนการงานการกระทำว่ายังไงฮะ มีเหตุวิ่งเต้นเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยมีเหตุวิ่งเต้นเกี่ยวกับยานพาหนะหรือว่าที่ดินก็ได้ แล้วดาวมาดีแสดงว่าดีดีแล้วยังไงอ่ะได้อะไรเหรอดี ได้เนี่ยพระพุทธไงผลประโยชน์ตอบแทนที่ดีงาม นะฮะเหมือนกับ มีเหตุซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ดินใหม่ซื้อยานยนต์ใหม่ นะแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าการเงินไม่เสียเฮ้ยเป็นยังไงเฮ้ย การเงินไม่เสีย ติดต่อในช่วงนี้ ความเสียหายทางการเงินจะไม่เกิดขึ้นแสดงว่าเป็นเรื่องที่ดีเรียกว่างานนี้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเป็นเกณฑ์ดีที่ให้ซื้ออย่างนี้ก็ได้ครับนะหรือขายล่ะอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ แล้วมีผลประโยชน์อ่ะ จะซื้อจะขายในช่วงเดือนธันวาสิงห์ เกณฑ์ดีครับ ดาวไม่เสียนะบอกก่อนนะดาวไม่เสียถ้าไม่เสียเกณฑ์ดีครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะและที่สำคัญนะครับสำคัญตรงไหนฮะสำคัญตรงที่ดาวอังคารเนี่ย เขาเป็นเจ้าเรือนที่พิจิกอังคารนี่คือเจ้าเรือนที่พิจิกก็คือพันธุคือเจ้าเรือนไปอยู่นะฮะในราศีธนูภพปุตตะ ปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ครับเฮ้ย ในช่วงเดือนธันวาฉันมีการเริ่มต้นเห็นป่ะ เริ่มต้นอะไรฮะเริ่มต้นเรื่องคุณกับครอบครัวที่บอกมาเมื่อสักครู่อ่ะคุณจะร่วมกับ ครอบครัวก็ได้หรือคุณทำคนเดียวก็ได้แต่สิ่งนั้นอ่ะ อาจจะมีเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เป็นที่ตั้งเริ่มต้นกระทำการไงอาจจะคิดมานานแล้ววันนี้เดี๋ยวนี้เป็นไงเริ่มต้นกระทำการซะสิ อันนี้ถือว่าดีครับนะฮะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะฉะนั้น ดาวจะดีเจ็ดดวงถูกจะเสียแค่หนึ่งเดียวคือกาลีมีดวงเดียวอะที่เหลืออีกเจ็ดล่ะก็เขามีแปดใช่ไหมเท่ากับว่าดีเจ็ดเสียแปดฉะนั้น อาทิตย์ศุกร์พุธอังคารสามสี่องค์เนี้ยจะดีพร้อมกันก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะอะไรฮะเจ็ดในแปดส่วนไง นะดีได้ถึงเจ็ดอ่ะเออนะแถมเสาแถมราหูยังได้เลย นะแถมพฤหัสอีกดวงเอายังได้เลยเออยังได้เลยนะอาจจะพระจันทร์เป็นกาลีที่เหลือในกระดานนี้เอาดีหมดก็ได้ยังได้เลยได้ทำไมไม่ได้จังหวะตรงนั้นบางคนได้ซะอย่างนั้นแสดงว่า หากอาทิตย์ พระศุกร์พระพุธเนี่ยมาดีเนี่ย นะและอีกอย่างหนึ่งนะครับอังคารยังมาจากราศีเมษพบอะไรฮะ พบ สุภะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลครับสุภะแปลว่าความสำเร็จเฮ้ย การเริ่มต้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดความสำเร็จแฮะได้ ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย อังคารพุธศุกร์อาทิตย์สี่องค์นี้ต้องไม่เป็นกาลกินีหรือไม่เสียหายนะ <laughs> นะนะครับนะครับเรียกว่าเฮ้ยการเริ่มต้นอะไรเกี่ยวที่อยู่ทินอยู่อาศัยเออดีว่ะเฮ้ย เฮ้ยการเริ่มต้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เอ้าเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย นะทำอะไรร่วมครอบครัวเอ้าดีเว้ยเฮ้ยและที่สำคัญครับมาจากที่ราศีเมษในอังคารเนี่ย อาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไงฮะ ให้อะไรดีๆแก่คุณครับเริ่มต้นอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่ในภพความเริ่มต้นอ่ะ นะฮะนะปุตตะแปลว่าเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นใหม่อ่ะนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะให้ความอาจจะเริ่มต้นอะไรให้คุณเช่นอาจจะดาวรถให้อาจจะดาวบ้านให้เอาได้หมดหรือโทษนะครับ ให้อสังหาริมทรัพย์ซะเลยมรดกตกมรดกตกทอดไง ได้ ได้ เอ๊ะทำไมถึงให้มรดกตกทอดดาวมรดกอยู่ไหนดาวมรดกเขาอยู่ที่พฤหัสนี่ครับก็คือมาจากราศีมีนพบอะไรครับ พบมรณะ มรณะแปลว่ามรดกตกทอดอ้าวแล้วมาอยู่ในวินาศนะวินาศนะมันแปลว่าเสียหายไม่ใช่เหรอ ใช่ครับแปลว่าเสียหายทายได้ครับ แต่เดี๋ยวจะทายให้ฟังอันนี้เอาดีๆกันก่อนนะฮะทายให้ฟังว่ายังไงฮะทายให้ฟังว่า พระรหัสมาอยู่ในวินาศนะเนี่ยวินาศนะถ้าพระรหัสคุณไม่เสียหายบอกแล้วไงดีเจ็ดเสียหนึ่งพระรหัสดีองค์ได้ไหมได้เหลือแหล่เหลือแหล่ใช่ไหมใช่ไหมพระรหัสดีองค์หนึ่งมรดกตกทอดอยู่วินาศนะวินาศนะดีอย่างไร เบื้องลึกเบื้องหลัง ซ่อนเล้น นะซ่อนเร้นไอ้คำว่าซ่อนเร้นเนี่ยเช่นฉันก็มีบ้านอยู่ถ้าให้บ้านอีกหลังหนึ่งล่ะแสดงว่าอะไรฮะจัดเก็บทันทีเลยซ่อนเร้นเก็บเอาไว้ไงซ่อนเร้น ได้ครับ นะแสดงว่า สิงห์เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ยังเหลืออีกสองนะ <laughs> ดาวดีได้อีกสองด้วยนะเออเนี่ยเหลือๆเลยใช่ไหม ทักษามาดีอังคารพุธศุกร์อาทิตย์พฤหัสอังคารมาดี เออมาดีห้าองค์เนี่ยมาดีนะฮะเกิดอะไรขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเรียกว่าหนุนนำ ให้แบบมาซ่อนเร้นน่ะ นะฮะฉันฉันฉันให้เธอให้อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ให้ยานยนต์ก็ได้ให้ที่ดินก็ได้ ให้ที่พักพิงอาศัยก็ได้อื้อเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยอ่ะ เกณฑ์ดีของสิงห์นะเกณฑ์ดีของสิงห์นะนะครับให้ผลประโยชน์แก่ฉันนะใช่เพราะอะไรฮะเพราะพระพุธมาอยู่ในอังคารเนี่ย นะฮะพระพุธในเรือนอังคารเนี่ยนะฮะ เป็นทั้งเงินเป็นทั้งอะไรฮะเป็นทั้งผลประโยชน์ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผลประโยชน์แก่ฉัน อ่าให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ยังได้ให้เป็นเงินเป็นทองได้ ให้อ่ะชั่วโมงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้หรือ จะบอกว่านี่เจ้าเรือนการงานอยู่ผู้ใหญ่ที่ทำงาน เป็นไงฮะ ให้ความนี่นี่นี่ผู้ใหญ่ที่ทำงานนี่พระพุธอยู่ด้วยนี่พระศุกร์ผู้ใหญ่ฮะนะฮะ คือพระศุกร์เนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอกแต่พระศุกร์คือที่ทำงานเจ้าเรือนการงานไงนะและอยู่ในภพดาวอังคารเนี่ยอังคารเข้ามาจากเมษด้วยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงาน ให้ผลประโยชน์ที่ดีแก่ฉันน่ะเหมือนกับเฮ้ยฉันมีงานอะไรให้เธอนะ ไม่ได้ทำฟรีนะเว้ยเฮ้ยงานนี้ฉันมีผลประโยชน์ให้ด้วยอาทิตย์อยู่รับอยู่พอดีเลยเต็มเต็มเกณฑ์นี้เท่ากับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าองค์นี้ไม่เสียเป็นยังไงฮะรับไปเต็มเต็มครับสิงห์ผู้ใหญ่หนุนนำร่วมอะไรกระทำการอะไรการงานเป็นไงการงานดีชะมัดใช่ไหมใช่ ใช่นะฮะรองานอยู่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ชักชวนไปทำได้ทรัพย์ด้วยสิ ถ่ายได้อย่างนั้นครับ นะฮะ งานที่ทำอยู่ผู้ใหญ่ก็จะหนุนนำช่วยเหลืออุปถัมภ์นานาประการ ใช่ครับใช่ครับดีไหมดีครับแต่ทีนี้ หนึ่งในเนี้ย มีกาลีสถิตบ้างล่ะ <laughs> แสดงว่าเฮ้ยเรื่องเศร้าเว้ยเฮ้ย <laughs> เรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะ ทายว่าอย่างไร นะ ทายได้เลยครับนะฮะหากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าองค์นี้มีใครสักคนหนึ่ง เป็นกาลกินีเกิดอะไรขึ้น ทายได้เลยครับหนึ่ง ผู้ใหญ่เมื่อกี้ผู้ใหญ่ไม่หนุนนำแล้ว นะ อาจจะช่วงนี้ไปร่วมอะไรกับคนในครอบครัว มันไม่ใช่เป็นการร่วมที่สร้างสรรค์น่ะ มันเป็นการร่วมกันแก้ปัญหา เรามาเรามีคือเหมือนกับมีเหตุเสียหายอาจจะมรดกตกทอดบางชิ้นเกิดความเสียหายต้องร่วมกับครอบครัวเพื่อไปแก้ไข ผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อกี้ให้คุณประโยชน์ไม่ให้แล้วทีนี้นะระวังผู้ใหญ่ที่ทำงาน นำงานที่ไม่พึงประสงค์มาให้แก่คุณ งานนี้โคตรยากเลยเอามาให้ฉันทำ ทำแล้วทรัพย์ที่ควรจะได้รางวัลที่ควรจะได้ ก็น้อยมากหรือไม่มีเอาเสียเลยก็ถ่ายได้ครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้อสังหาริมทรัพย์แก่คุณเหมือนสักครู่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยให้อสังหาริมทรัพย์ แต่เชื่อได้เลยฮะอสังหาริมทรัพย์ทีนี้เป็นไงฮะตกวินาศเพราะมรดกตกวินาศนะไงนะฮะเรียกว่าเฮ้ยระวังอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้มรดกที่มอบให้อะ มันเกิดความเสียหายที่มีอยู่เกิดความเสียหายเป็นยังไงฮะ เดือดร้อนล่ะ ติดต่อสิวิ่งเต้นสิพระศุกร์อะ แก้ไขสิเดือดร้อนแล้วนี่อย่างนี้เป็นต้น เอ๊ะเกณฑ์ซื้อบ้านดีเมื่อสักครู่ไม่ดีแล้วทีนี้อย่าเพิ่งซื้อนะ <laughs> ระวังติดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับนะฮะหรือเฮ้ยเกณฑ์นี้จะขายก็ระวัง ถ้าขายได้เชื่อได้เลยครับเป็นยังไงครับ ได้ทรัพย์ไม่ตรงปกละทีนี้อ่าเหมือนกับ เฮ้ยฉันขายหนึ่งแสน ได้ไม่ครบหรอกครับนะฮะเพราะต่อระยับเลยทีนี้นะฮะจะขายเปล่า <laughs> โอ้ยบีบหัวใจบีบหัวใจอยู่ที่คุณแล้วคุณจะเอาไงเรื่องชีวิตคุณแล้วล่ะคุณตัดสินเอาเองนะฮะเรียกว่า ทรัพย์ที่มีอยู่ มันไม่อำนวยโชคอำนวยชัยเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ควรจะได้อะครับ ถ่ายได้อย่างนี้ครับ นะฮะไหนเรามาดูพระเสาร์ร่วมพระราหูกันสิเสาร์ร่วมราหูเป็นอย่างไรเสากับราหูเนี่ยมาอยู่ในราศีกุมภพเลยฮะปัตตานีครับ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา เป็นยังไง เสาเนี่ยเจ้าเรือนอลิครับมาอยู่ในภพปัตตานีเนี่ยอลิแปลว่า ปัญหาอุปสรรคอลิยังหมายถึงภาระหนี้สินด้วยสินะฮะ หนึ่ง จะต้องระวังอะไรครับ ระวัง คู่ครองนำปัญหาเรื่องภาระหนี้สินมาให้ ระวังมีปัญหากับคู่ครองเรื่องภาระหนี้สินหรือมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเรื่องภาระหนี้สินระวังภาระหนี้สินจะรุมเร้าทำให้ปวดหัวเอาได้ นะครับถ้าพูดถึงความรักไม่เอาผลประโยชน์มาครอบมามามาคุยกันเนี่ย สิงห์คุณจะต้องระวังผิดใจกับคู่ครองครับ ระวังให้ดีครับ นะฮะระวังผิดใจกันซะมากๆด้วยนะกรณีเสาเป็นกาลีหรือราหูกาลีระวังผิดใจกับคนรัก ระวังให้ดีครับนะหนักนิดทางแก้นี่หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องยอมครับเช่นทำตัวเป็นฟองน้ำอย่าทำตัวเป็นกำแพง กำแพงคืออะไรเฟี้ยงลูกบอลใส่กำแพงเป็นไงเฟี้ยงแรงเท่าไหร่มันก็เด้งกลับมาแรงเท่านั้นอ่ะ ก็เหมือนกับเฟี้ยงไปก็คือ ทะเลาะเบาะแว้งอ่ะคำพูดแย่ๆอย่างเงี้ยเฟี้ยงไปเอาพัดด่ากลับเขานี่ มีเรื่องไหมมีเรื่องครับ มีเรื่องเลยแหละมีเรื่องเลยแหละ นะฮะ ทำตัวเป็นฟองน้ำเฟี้ยงมาแรงเท่าไหร่แหมะอยู่ตรงนั้นอ่ะนะสาดคำพูดแย่ๆมาฉันรับเอาไว้ฉันเก็บจะคือฉันเก็บเอาไว้อะ ฉันจะไม่ตอบโต้หรอกเพราะอะไรฮะเพราะฉันหวังว่า อะไรอะไรจะดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นเหรอดีสิเพราะอะไรฮะ เพราะยังไงในปีหกเก้าต้นปีเสาจะเดินหนีไปอยู่ที่ราศีมีนเท่าไหร่ฮะอลิจะยกหนีออกไปแล้ว นะครับ ถ้าคุณทนอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเสาเดินหนี ปัญหาก็น้อยลงหรือผ่านพ้นไปเลยก็ได้ฉะนั้นวันนี้ใกล้แล้ว สิ้นปีแล้วนี่ นะอีกอึดใจเดียวเสาก็เดินหนีไปที่ราศีมีนทำใจร่มๆทำตัวเป็นฟองน้ำอีกสักระยะหนึ่งเก็บ ความ ชอกช้ำเอาไว้ อีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวอะไรอะไรก็ผ่านไปครับ อาจจะเรียกว่า ด่าไปมันไม่เถียงสักพักหนึ่งพอเสาเดินหนีเขาอาจจะคิดได้โอ้ย ไอ้คนรักเรานี่มันก็ดีเนอะเราว่าสาดเสียเทเสียเขาก็ไม่โกรธเราโอ้โหแสดงว่าเขารักเราจริงอ้าวกลับมาหวานชื่นได้ไหมได้เลย อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะแต่นะกระแทกกันไปกระแทกกันมาโอ้โหเพราะฟิวขาดเลยอ่าทีนี้ล่ะอาจจะเสียหายได้ในภายภาคหน้านะครับเมื่อเสายกหนีไปที่มีนระวังให้ดีครับ นะเท่ากับว่า ระวังความรักจะมีปัญหาเท่ากับว่าถ้าคุณ ออมชอมจนถึงที่สุดอ่ะ รักนั้นก็จะผ่านวิกฤตไปได้ครับ ถ้าพูดถึงปัญหาภาระหนี้สินก็เหมือนกันครับ เข้าคือมีภาระหนี้สินมะเร็งดวงชะตาเนี่ย นะฮะ แล้วเขาอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิก็คือคุณกู้ธนาคารน่ะธนาคารเนี่ยปัตตนิคู่สัญญา หรือกู้บุคคลก็ได้ไอ้บุคคลที่ไปกู้นั่นกับคู่สัญญานะทำใจล่มๆในเรื่องของภาระหนี้สินหาวิธีการแก้ไข นะฮะหรืออ่ะบางคนเนี่ยอ่ะเฮ้ยรถจะถูกยึดถูกยึดถูกยึด บ้านจะถูกยึดถูกยึดถูกยึด ลองไปประนอมหนี้ดูหรือยัง นะครับอ่ะรถอาจจะไปประนอมหนี้ขยายระยะเวลาผ่อนผ่อนน้อยลงอ่ะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเวลาประนอมหนี้มันจะนับหนึ่งใหม่ไงเฮ้ยค้างสามกลายเป็นไม่ค้างแล้วเริ่มผ่อนน้อยลงอ้าวเฮ้ยแก้ไขได้ไหมนั่นน่ะสิ ได้ทำมาอย่างบ้านก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกันแหละนะฮะลองทำดูหรือยังประนอมอ่ะประนอมหนี้อ่ะลองหรือยังถ้ายังไม่ลองไปลองดูครับ นะเขาเรียกว่าคือ ผมจะไม่บอกให้ไปทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไรฮะรูปธรรมสำคัญที่สุดครับนะนะครับคุณจะไปร้องแร่แหกระเชอใครจะช่วยล่ะครับคุณต้องไปนี่คุณ อยู่คู่พระศุกร์คุณต้องใช้พระศุกร์ พระศุกร์คือเจ้าเรือนสหัชชะติดต่อสื่อสาร นะครับถ้าดาวสององค์นี้เสียคุณเรื่องหนี้ หนี้สินเล่นงานคุณอยู่เงี้ย เชื่อเหอะอาทิตย์กับศุกร์ต้องดีแน่ๆแหละพุธก็ต้องดีด้วยแหละใช่ไหมใช่ แสดงว่าอะไรฮะอยู่ในพันธุเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เนี่ยเป็นไง ติดต่อสื่อสารประนอมหนี้ซะหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะผ่อนคลายทันทีครับนี่คือวิธีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนและได้ผลด้วย <laughs> ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมใช่เออใช่ไหม นี่แหละครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีสิงห์นะครับ สวัสดีครับ